ใครรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีและเมื่อเข้าสู่ภาวะที่นายกปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับก็ต้องเป็นผู้ใช้อำนาจแทนนายกมิฉะนั้นก็จะรักษาการไปทำไม ศาลทั้งหลายเนี่ยต้องฟังความสองข้างอันนี้แค่เห็นคำร้องที่เขายื่นนะครับคือฟังความข้างเดียวใช่ไหมครับพยานหลักฐานก็ไม่มีอ่านคำร้องแล้วก็สงสัยพอสงสัยปั๊บเขียนกฎหมายเลยว่าให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็ต้องไปโทษไอ้คนเขียนกฎหมายนะครับว่าเขียนไม่เป็นไม่ยึดมั่นในหลักการทำให้หลักการทางกฎหมายฟั่นเฟือนวิปริตไปครับแค่สงสัยเนี่ยกระทืบล่วงหน้าก่อนเนี่ยก็ต้องถือว่าการบัญญัติกฎหมายในเรื่องนี้วิปริตฟั่นเฟือนแล้วทำไมล่ะพอมาถึงการใช้อำนาจของผู้รักษาการแทนเนี่ยคุณกลับจะเอาหลักการมาใช้บังคับแทนกฎหมายในเมื่อกฎหมายก็เขียนชัดอยู่แล้วว่าผู้รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีก็มีอำนาจปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีก็คือมีอำนาจยุบสภา
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์ไพศาลครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์ไพศาลพืชมงคลได้ให้เกียรติเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องคุยกันหลายเรื่องมากเลยแต่ว่าเราอยากจะเริ่มที่ ปัญหาของประเทศไทยในเรื่องของการเมืองเนี่ย นายกรัฐมนตรีโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่มีนายกชั่วคราวเนี่ยคำว่านายกชั่วคราวนี่คือนายกรักษาการเนี่ย เขาไม่มีสิทธิ์ยุบสภาใช่ไหมอาจารย์เขาจะยุบสภาได้หรือเปล่าเนี่ยมีคำถามมากมายเลยในสังคมเราอาจารย์ให้ช่วยให้คำตอบนิดหนึ่งครับ
คือบ้านเมืองเราเนี่ยมันสับสนด้วยเรื่องกฎหมายกันมาจนกระทั่งเละเทะกันทั้งประเทศแล้วนะครับ นับตั้งแต่มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 เป็นต้นมาเนี่ยเราก็โต้เถียงกันด้วยเรื่องกฎหมายและกฎหมายนี้ก็เป็นเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งกันทั่วทั้งสังคมนะครับมาตอนนี้เมื่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็ต้องมีผู้รักษาการนายกซึ่งก็มีอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ตั้งกันไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เกิดมีปัญหาทางกฎหมายเถียงกันทั้งบ้านทั้งเมืองตอนนี้นะครับว่าผู้รักษาการนายก รัฐมนตรีเนี่ยจะมีอำนาจยุบสภาจะมีอำนาจปรับคณะรัฐมนตรีหรือเปล่า และบังเอิญก็มีคนระดับผู้ใหญ่ผู้โตในสำนักงานกฤษฎีกานะครับออกมาให้ความเห็นว่าผู้รักษาการนายกเนี่ยไม่มีอำนาจยุบสภาไม่มีอำนาจ ที่จะปรับคณะรัฐมนตรีเพราะเหตุที่ว่าถือหลักการความไว้วางใจ ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องได้รับความไว้วางใจจากสภา เพราะฉะนั้นผู้ที่รักษาการนายกไม่ได้รับความไว้วางใจเนี่ยจึงไม่มีอำนาจเหล่านี้นะครับ ซึ่งผมเห็นว่าเนี่ยมาขยายความเลอะเทอะ ขยายความขัดแย้งทำให้เกิดความแตกแยกความคิดเห็นและทำให้เกิดปัญหาขึ้นในบ้านเมืองเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ การมาออกความเห็นอย่างนี้มันไม่สามารถยุติปัญหาที่โต้เถียงกันได้ กลับจะขยายวงมากขึ้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยเป็นการนำเสนอที่วิปริตฟั่นเฟือนมากทำไมถึงกล่าวอย่างนั้น เราต้องดูว่าเรื่องนี้รัฐธรรมนูญบัญญัติอย่างไรนะครับรัฐธรรมนูญเขาบัญญัติว่าในกรณีที่นายกรัฐมนตรีไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้หรือต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ให้ผู้รักษาการแทนเนี่ย มีอำนาจหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี นั่นก็หมายความว่ากฎหมายได้บัญญัติ หน้าที่ไว้แล้วว่า ปกติเป็นหน้าที่ของนายก อำนาจหน้าที่นายกมีอะไรบ้างก็มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญอย่างหนึ่งมีอำนาจตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินอีกอย่างหนึ่ง รวมความถ้าโดยหลักกฎหมายแล้วนายกมีอำนาจอยู่ตามกฎหมายสองฉบับหลัก ก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายบริหารราชการแผ่นดินและอาจรวมถึงกฎหมายเฉพาะเรื่องนะครับที่ออกมาแล้วบอกว่าให้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นายกก็มีอำนาจตามกฎหมายฉบับนั้นด้วย เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอำนาจนั่นอำนาจโดยตรงนะครับแต่รัฐธรรมนูญก็บัญญัติว่าในกรณีที่นายกไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ยก็ให้ผู้รักษาการ ก็ให้มีผู้รักษาการนายกรัฐมนตรีและให้มีอำนาจปฏิบัติแทนนายกรัฐมนตรี นั่นก็หมายความว่าใครรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีและเมื่อเข้าสู่ภาวะที่นายกปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับผู้รักษาการนายกก็ต้องเป็นผู้ใช้อำนาจแทนนายก มิฉะนั้นก็จะรักษาการไปทำไมนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย เมื่อแม้มีนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับคณะรัฐมนตรีเขาจะประชุมทำมติว่า ในกรณีนายกรัฐมนตรีไม่อยู่หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ย ต้องมีผู้รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีครับเดี๋ยวเขาก็จะมีมติไว้ก็เพื่ออะไรเพื่อให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ว่าในกรณีที่นายกรัฐมนตรีไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ยใครเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี และผู้ปฏิบัติหน้าที่นั้นก็ย่อมมีอำนาจหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติหรือมีอำนาจหน้าที่เหมือนเป็นนายกรัฐมนตรีทุกประการอำนาจหน้าที่ที่สำคัญในทางการเมืองประการหนึ่งก็คือว่าอำนาจในการยุบสภาอำนาจในการปรับคณะรัฐมนตรีอันนี้เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งมีอยู่ในรัฐธรรมนูญอำนาจนี้ ในกรณีที่นายกรัฐมนตรีไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ยรัฐธรรมนูญก็บัญญัติให้เป็นหน้าที่ของผู้รักษาการนายกรัฐมนตรีนี่กฎหมายเขียนชัด ทีนี้พวกที่มาออกความเห็นว่าไม่มีอำนาจนี่ก็บอกว่าเป็นไปตามหลักการที่ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องได้รับความไว้วางใจจากสภาผู้แทนราษฎรนะครับโดยอ้างข้อความนะครับต้องรับความไว้วางใจจากสภาเลือกขึ้นมาซึ่งนั้นก็ไม่ผิด ท่านบอกเมื่อเป็นหลักการอย่างนี้แล้วนายกรัฐมนตรีผู้รักษาการนายกรัฐมนตรีซึ่งไม่ได้รับความไว้วางใจเลือกตั้งจากสภาเนี่ยจึงไม่มีอำนาจเนี่ยพูดอย่างนี้นะครับคือไปอาศัยอ้างว่ามีหลักการและเอาหลักการนี่มาใช้แทนกฎหมายปกติเนี่ยหลักการคุณจะมีอย่างไรเนี่ยไม่มีความหมายหรอกครับ มันขึ้นอยู่กับว่ากฎหมายบัญญัติว่าอย่างไรเขาการบังคับใช้กฎหมายและการตีความกฎหมายเนี่ยเขาต้องดูในกฎหมายว่าบัญญัติว่าอย่างไร จะไม่เอาหลักการที่ถือกันไว้นี่มาใช้ผมยกตัวอย่างเช่นหลักการในทางอาญาเนี่ย ถ้ามีกรณีเป็นที่สงสัยต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลยอันนี้รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองในกรณีทางแพ่ง ในกรณีเป็นที่สงสัยให้ยกประโยชน์แห่งข้อสงสัยนั้นแก่ผู้ต้องเสียหายในมูลหนี้คือใครเป็นผู้เสียหายในมูลหนี้คนนั้นได้รับประโยชน์จากข้อสงสัยนั้น นั่นคือหลักการและโชคดีนะครับที่การบัญญัติกฎหมายในอดีตเนี่ยเขาบัญญัติกฎหมายตรงตามหลักการนี้เพราะกฎหมายอาญาเนี่ยก็บัญญัติกฎหมายเนี่ยตรงตามหลักการที่ว่านี้คือถ้าในกรณีเป็นข้อสงสัยศาลต้องยกประโยชน์แห่งข้อสงสัยนั้นให้แก่จำเลยศาลจึงพิพากษายกฟ้องเป็นจำนวนมากโดยอาศัยหลักกฎหมายนี้ซึ่งกฎหมายนี้หลักกฎหมายบัญญัติไว้ในกฎหมายและเป็นหลักการในทางอาญาด้วยในทางแพ่งก็เหมือนกันถ้าในกรณีเป็นข้อสงสัยกฎหมายก็บัญญัติว่าให้สันนิษฐานในทางที่เป็นคุณแก่ผู้ต้องเสียในมูลหนี้เมื่อกฎหมายแพ่งบัญญัติอย่างนี้การตีความก็เป็นไปตามนี้เพราะเป็นไปตามหลักการทีนี้แต่ว่าพอมาทางเขียนรัฐธรรมนูญ2560นะครับ หลักการก็มีอยู่แต่ว่าไปเขียนกับหัวกับหางกันหมดก็ไปโทษใครเลยครับต้องโทษในคณะร่างรัฐธรรมนูญนี่นะครับไปกลับหัวกลับหางหลักการหมดหลักการที่ว่านี้นะครับคือกรณีเป็นที่สงสัยต้องยกข้อประโยชน์แห่งข้อสงสัยจำเลยมากลับใหม่นะครับเป็นว่าในกรณีมีข้อสงสัยให้กระทืบจำเลยล่วงหน้าเลย อันนี้คือหลักที่มาเขียนรัฐธรรมนูญนะครับเพราะในรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยในกรณีที่มีการยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญและกรณีเป็นที่สงสัยนะครับให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นั่นก็หมายความว่าแทนที่จะใช้หลักการเดิมที่ว่าในกรณีที่สงสัยยกประโยชน์แห่งข้อสงสัยให้จำเลยกลายเป็นว่าเขียนกฎหมายว่าให้กระทืบจำเลยก่อนเพราะฉะนั้นศาลจึงกระทืบจำเลยก่อนนะครับ พระนายกรัฐมนตรีแพทองธารถูกยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญยื่นฝ่ายเดียวนะครับและท่านยังไม่มีสิทธิชี้แจงอะไรเลยศาลพอรับเรื่องปังก็ใช้หลักก็ใช้บทบัญญัติทางกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ศาลท่านสงสัยท่านก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นี่ก็คือ มันเขียนกฎหมายไม่เป็นไปตามหลักการ นะครับแล้วทำไมบังคับได้ล่ะครับเนี่ยไม่เห็นพูดสักคำหนึ่ง
อืม อืม
ทำไมเวลาเขากระทืบนายกล่วงหน้าก่อนเนี่ยทั้งที่แค่สงสัยและโดยที่นายกยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการชี้แจงเลยสักคำเดียวศาลยุติศาลทั้งหลายเนี่ยต้องฟังความสองข้างอันนี้แค่เห็นคำร้องที่เขายื่นนะครับคือฟังความข้างเดียวใช่ไหมครับพยานหลักฐานก็ไม่มีอ่านคำร้องแล้วก็สงสัยพอสงสัยปั๊บเขียนกฎหมายเลยว่าให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ศาลก็ต้องบังคับต้องใช้กฎหมายตามที่เขียนไว้เพราะมันจึงเกิดปัญหาเนี่ยวันที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับไม่ได้เพราะว่าท่านกระทำผิดหรือศาลชี้ขาดว่ากระทำความผิดแล้วแต่ศาลสงสัยจากการอ่านคำร้องที่ยื่นขึ้นฝ่ายเดียวเท่านั้นเองคือหนึ่งเป็นคำร้องที่ยื่นฝ่ายเดียวนะครับนายกยังไม่ได้ชี้แจงเลยศาลสั่งให้นายกชี้แจงใน15วันยังไม่ถึงกำหนดชี้แจงนะครับให้ชี้แจงภายใน15วันพยานหลักฐานก็ไม่มีนะครับแค่อ่านคำร้องเนี่ยแต่พอสงสัยปังเนี่ยไปเขียนรัฐธรรมนูญว่า
อือฮึ
ให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ศาลก็ต้องใช้ตามใช้กฎหมายที่คุณเขียนขึ้นก็คือสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่อันนี้มันเป็นไปตามหลักการที่ไหนล่ะครับแต่ทำไมบังคับได้ล่ะทำไมเลขากฤษฎีกาไม่มาพูดบ้างล่ะครับว่าเนี่ยใช้ไม่ได้หรอกเพราะไม่เป็นไปตามหลักการนั่นก็คือว่าเมื่อตราเป็นกฎหมายแล้วนะครับหลักการคุณจะเป็นยังไงก็ช่างต้องบังคับตามที่กฎหมายบัญญัติหรือยิ่งกว่านั้นนะครับยกตัวอย่างเพิ่มอีกก็ได้หรือเช่นกรณีเนี่ย ไปเขียนกฎหมายนะครับให้ถือว่าบัวเป็นสัตว์น้ำเนี่ย นี่ก็มีนะครับและบัวมันเป็นสัตว์น้ำที่ไหนล่ะครับแต่เมื่อคุณเขียนกฎหมายว่าบัวเป็นสัตว์น้ำเนี่ยให้สัตว์น้ำได้หมายความรวมถึงบัวด้วยเนี่ยบัวก็กลายเป็นสัตว์น้ำและมันเป็นไปตามหลักการที่ไหนล่ะครับและเวลาบังคับกฎหมายจะอาศัยหลักการหรืออาศัยกฎหมายศาลก็ต้องบังคับตามกฎหมายเมื่อกฎหมายบอกบัญญัติว่าบัวเนี่ยให้เป็นสัตว์น้ำด้วยศาลก็ต้องถือว่าเป็นสัตว์น้ำเมื่อใครไปเก็บบัวก็มีความผิดฐานทำลายสัตว์น้ำเห็นไหมครับก็ถูกจำคุกกันไป2 ปี 5 ปีหัวโตไปหรือไปเขียนกฎหมายว่าเห็ดก็ดีก้อนหินก็ดีนะครับเป็นป่าไม้ใครตายายไปเก็บเห็ดไปทำอาหารถวายพระ ไปเก็บก้อนหินก้อนกรวดนะครับ ก็ถูกข้อหาว่าทำลายป่าก็ถูกจำคุกไป2 ปี 5 ปีความจริงไอ้เห็ดเนี่ยมันเป็นป่าไม้เสียเมื่อไหร่ล่ะครับหรือก้อนหินก้อนกรวดมันเป็นป่าไม้เสียเมื่อไหร่ล่ะครับแต่เมื่อพวกเหล่านี้นะครับไปเขียนให้เป็นป่าไม้บ้างไปเขียนให้เป็นสัตว์น้ำบ้างนี่ดีนะครับไม่เขียนให้คนเป็นหมาเนี่ยถ้าเขียนให้คนเป็นหมามันก็เป็นหมานะครับฆ่าคนอาจจะไม่มีความผิดนี่คือตัวอย่างคือหลักการก็อย่างหนึ่งแต่ว่าเมื่อคุณเขียนกฎหมายอย่างไรแล้วเนี่ยศาลก็ต้องบังคับตามกฎหมายที่เขียนขึ้น ก็ต้องไปโทษไอ้คนเขียนกฎหมายนะครับว่าเขียนไม่เป็นไม่ยึดมั่นในหลักการทำให้หลักการทางกฎหมายฟั่นเฟือนวิปริตไปครับ เพราะการที่แค่สงสัยเนี่ยกระทืบล่วงหน้าก่อนเนี่ยก็ต้องถือว่าการบัญญัติ กฎหมายในเรื่องนี้วิปริตฟั่นเฟือนไม่เป็นไปตามหลักการใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทำไมล่ะพอมาถึงการใช้อำนาจของผู้รักษาการแทนเนี่ยคุณกลับจะเอาหลักการมาใช้บังคับแทนกฎหมายในเมื่อกฎหมายก็เขียนชัดอยู่แล้วว่าผู้รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีก็มีอำนาจปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีก็คือมีอำนาจยุบสภามีอำนาจปรับคณะรัฐมนตรีได้ด้วยเหตุนี้นะครับผมจึงมีความเห็นว่าผู้รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีมีอำนาจยุบสภาได้ตามรัฐธรรมนูญ มีอำนาจที่จะปรับคณะรัฐมนตรีได้ตามที่รัฐธรรมนูญจะไปอ้างหลักการอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละเพราะเมื่อคุณเขียนเป็นกฎหมายแล้วต้องใช้กฎหมายจะไปใช้หลักการที่คุณรู้อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกครับเพราะคุณถือหลักการอะไรเนี่ยใครจะไปรู้คุณและแม้หลักการที่คุณถือและคนทั้งหลายรู้ทั่วไปเนี่ยคุณยังไม่ยอมรับนับถือเลยคุณยังมาเขียนให้บัวเป็นสัตว์มาเขียนให้ก้อนหินเห็ดนี่เป็นป่าไม้มาเขียนให้คนที่ไม่ต้องรับไม่ได้กระทำผิดนะครับกลายเป็นผู้ที่ต้องถูกลงโทษล่วงหน้าเนี่ยอันนี้เป็นหลักกฎหมายที่วิปริตฟั่นเฟือนมากและไอ้พวกไอ้นักเขียนกฎหมายแบบนี้นะครับกฎหมายก็บ้านเมืองของเราเนี่ยจึงเต็มไปด้วยกฎหมายที่วิปริตและฟั่นเฟือน เมื่อกฎหมายวิปริตฟั่นเฟือนก็เหมือนคือแปรบ้านเมืองวิปริตฟั่นเฟือนนะครับบ้านเมืองจะสงบสุขได้อย่างไรอันที่บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้นะครับต้องลุมกันด่าต้องลุมกันติเตียนไอ้พวกนักเขียนกฎหมายและพวกนี้ต้องรับผิดชอบนะครับอย่าไปยกย่องอย่าไปสรรเสริญเลยไอ้พวกนี้แหละครับสร้างเวรสร้างกรรมสร้างความวิปริตผันแปรขึ้นในบ้านเมืองจนกระทั่งไม่เหลือชิ้นดีแล้วนี่นะครับและวันนี้ก็มาอีกแล้วอ้างหลักการมาแทนกฎหมายอีกแล้วเนี่ยเอาอย่างไงนี่ผมก็มีความเห็นอย่างนี้แหละครับ
ครับ โอ้อาจารย์ยกตัวอย่างได้ดีมากจนผมฟังแล้วแบบทึ่งเลยครับว่า มันขัดแย้งกันรุนแรงมากเลยสังคมไทยเนี่ยโดยเฉพาะหลักการกับหลักกูเนี่ยไม่รู้จะเอาอันไหนกันเป็นหลักกันดีนะกฎหมาย ผมเลยถามอาจารย์ต่อไปเมื่ออาจารย์พูดถึงรัฐธรรมนูญว่ามันมีปัญหาเนี่ย เราควรจะแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบไหนครับถึงจะให้มันไม่มีปัญหาครับ
คือรัฐธรรมนูญนี้มันไม่ควรจะบังคับใช้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นเขาก็ทำประชามติกันบอกให้รับกันไปก่อนเถอะเพราะไม่รับก็จะต้องยื่นต้องไปร่างกันใหม่อาจจะต้องใช้เวลาอีก10 ปีก็ขู่นะครับถ้าคุณไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญนี้เนี่ย อาจจะต้องร่างรัฐธรรมนูญไปอีก10 ปีเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันฉบับร่างฉบับที่2นะครับ ฉบับแรกร่างโดยคณะกรรมการปฏิรูปจำได้ไหมครับคุณบวรศักดิ์เป็นประธานร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ ใช่
ร่างแล้วก็ไม่เอาแล้วก็มาเอาคุณมีชัยมาเป็นประธานร่างแล้วก็ร่างจนได้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับแล้วก็ตอนหลังก็มายอมรับสารภาพว่าที่ร่างอย่างนี้เพราะมีคนมาสั่งการให้ร่างอย่างนี้และพอร่างแล้วคนก็ไม่เอานะครับก็โต้เถียงกันตั้งแต่ชั้นร่างรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยก็มีปัญหาแล้วเป็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับเดียวในโลกนะครับขณะที่ยังร่างไม่เสร็จเนี่ยก็มีปัญหา ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ไปดูนะครับ
<laughs>
ประวัติการทำรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับ2560เนี่ยในขณะที่ร่างเนี่ยมีปัญหาแล้วก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรไอ้คนร่างก็ไม่ตอบไม่ได้ต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตั้งหลายครั้งนะครับนี่คือความวิปริตฟั่นเฟือนและความเหลวไหลเลอะเทอะของไอ้พวกนักร่างรัฐธรรมนูญในชุดท่านอาจารย์มีชัยเนี่ยผมยังเรียกท่านอาจารย์อยู่นะครับแต่ว่าเนี่ยเราเห็นว่าความวิปริตฟั่นเฟือนเนี่ยมันเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นไปตามหลักการกฎหมายเช่นอะไรเลยครับไปดูนะครับและก็ที่สำคัญอ้างความจงรักภักดีกันนักหนาผมกล่าวหาเลยนะครับว่าคณะพวกนี้ไม่จงรักภักดี ไม่น้อมนำกระแสพระราชดำรัสพระบรมราโชบายที่พระราชทานไว้สำหรับการร่างรัฐธรรมนูญในการร่างรัฐธรรมนูญนะครับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ท่านก็ห่วงใยว่าถ้าร่างไม่ดีแล้วเนี่ยมันจะสร้างความฉิบหายให้แก่บ้านเมือง จึงพระราชทานพระบรมราโชวาทและก็ทรงเกรงว่าถ้ามีพระราชโอวาทเฉยๆแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้จะไม่ปฏิบัติแล้วใครจะไม่รู้นะครับ ให้พิมพ์พระบรมราโชวาทนี้นะครับเผยแพร่แจกจ่ายไปทั่วประเทศเพื่อให้คนทั้งหลายรู้ว่ามีพระบรมราโชวาทกำหนดแนวทางในการร่างรัฐธรรมนูญอย่างนี้หวังว่าไอ้พวกนี้มันจะมีสติสัมปชัญญะจะมีความจงรักภักดีและปฏิบัติตามที่ทรงมีพระบรมราโชวาทบ้างพระบรมราโชวาทนั้นผมยังจำได้นะครับว่ายังไง ข้อที่หนึ่งการร่างรัฐธรรมนูญให้ร่างให้สั้นอย่ายาว แล้วไปดูดิครับมันร่างสั้นหรือร่างยาว
<chuckles> เป็นเรื่องไม่เจ็บ
เป็นรัฐธรรมนูญที่ยาวที่สุดในโลกนะครับเป็นรัฐธรรมนูญที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญของประเทศไทยนะครับนี่ไปดูนะครับ พระบรมราโชวาทข้อแรกคือการร่างรัฐธรรมนูญต้องร่างให้สั้นอย่ายาวแต่ทำตรงกันข้ามครับไปร่างยาวที่สุดในโลกร่างยาวที่สุดในประเทศไทยข้อ2ต้องให้ชัดการร่างรัฐธรรมนูญต้องเขียนให้ชัดหมายความว่าอย่าให้มันตีความไปได้หลายอย่างและเป็นไงครับที่เขาร่างกันเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ห่วยแตกที่สุดเป็นรัฐธรรมนูญที่มีปัญหามากที่สุดทุกเรื่องต้องตีความหมด นับตั้งแต่รัฐธรรมนูญที่ใช้บังคับนะครับมีการตีความรัฐธรรมนูญกันเนี่ยเป็นหลายสิบครั้งแล้วมีอย่างที่ไหนล่ะครับที่เป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วมันไม่ได้น้อมนำพระบรมราโชวาทมาใส่หัวใส่เกล้าเลยอันที่สามต้องแจ้งก็หมายความว่าอ่านแล้วเข้าใจง่ายโดยต้องถือเอาพื้นฐานการศึกษาเฉลี่ยของคนไทยที่มีระดับการศึกษาเฉลี่ยแค่มศ.3 และไปดูเด็กที่เขียนเนี่ย คนมศ.3 อ่านเข้าใจไหมแม้กระทั่งพวกจบด็อกเตอร์มานะครับที่ทะเลาะกันก็ทะเลาะกันก็ไม่เข้าใจวันนี้ที่ทะเลาะกันในพวกด็อกเตอร์ทั้งนั้นที่มาทะเลาะกันหนักหนาเนี่ยไอ้พวกที่มาเถียงมาแย้งกันเนี่ยก็เป็นพวกด็อกเตอร์ทั้งนั้นนั่นก็หมายความว่าพระบรมราโชวาททุกข้อที่พระราชทานไว้ให้เป็นแนวทางในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยไอ้คณะร่างรัฐธรรมนูญคณะนี้ไม่ได้นับถือไม่ได้นำมาปฏิบัติเลยนี่ผมกล่าวหานะครับแล้วจะอ้างว่าจงรักภักดีได้ไงเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญที่ร่างออกมาเนี่ยมันจึงเป็นรัฐธรรมนูญที่วิปริตฟั่นเฟือนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ลองนึกดูแล้วกันทำไมมันถึงยาวมากทั้งที่มีพระราชดำรัสมาแล้วนะครับก็ไม่ปฏิบัติไปดูนะครับทำไมมันยาวที่สุดในโลกทำไมยาวที่สุดในบรรดารัฐธรรมนูญของประเทศไทยครึ่งหนึ่งนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติ เอาคุณสมบัติมาเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ ทำให้แก้ไม่ได้เช่นคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีคุณสมบัติของรัฐมนตรีคุณสมบัติของตุลาการคุณสมบัติของปปช. คุณสมบัติของกกต.คุณสมบัติของอะไรต่ออะไรมาเขียนคุณสมบัติไว้ในรัฐธรรมนูญมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ไหนล่ะครับพวกนี้มันเป็นคุณสมบัติถ้าให้ผมเขียนรัฐธรรมนูญนะครับผมเขียนมาตราเดียวแหละ คุณสมบัติทั้งหลายของบุคคลทั้งหลายตามรัฐธรรมนูญนี้ให้เป็นไปตามกฎหมายและไปเขียนกฎหมายขึ้นอีกฉบับหนึ่งให้มันแก้ไขได้โดยง่ายนะครับว่าคุณสมบัติเป็นอย่างไรให้ไปอยู่ว่าเรื่องคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของคนทั้งหลายเนี่ยไปอยู่ในกฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญก็ได้หรือพระราชบัญญัติธรรมดาก็ได้พระราชบัญญัติว่าด้วยคุณสมบัติของบุคลากรตามรัฐธรรมนูญแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วแค่นี้รัฐธรรมนูญก็หายไปครึ่งแล้วนะครับเรื่องที่สองที่เขียนไว้จนรกรุงรังไปหมดเนี่ยคือว่าด้วยการประชุม สภาผู้แทนราษฎร เป็นยังไงการประชุมวุฒิสภาว่ายังไงการประชุมคณะรัฐมนตรีว่ายังไงการประชุมองคมนตรีว่ายังไงการประชุมกกต.ว่ายังไงการประชุมปปช.ยังไงให้การประชุมเนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญเสียเมื่อไหร่ล่ะครับแต่เอามาเขียนไว้เต็มไปหมดแล้วก็มีปัญหาก็แก้ไขไม่ได้ถ้าให้ผมเขียนนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ100 มาตราเนี่ยผมจะเขียนมาตราเดียวการบรรดาการประชุมทั้งหลายตามรัฐธรรมนูญนี้ให้เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติแค่นี้พอแล้วนะครับและไปยกร่างกฎหมายขึ้นมาอีกฉบับหนึ่งในลักษณะของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญก็ได้หรือในรูปพระราชบัญญัติก็ได้พระราชบัญญัติว่าด้วยการประชุมขององค์กรต่างๆตามรัฐธรรมนูญแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วและมันจะมีปัญหาก็แก้ไขโดยง่ายและนอกจากนั้นนะครับ ที่มันมีปัญหามากที่ถือว่าเป็นความวิปริตมากสุดคือเขียนให้แก้ไขไม่ได้วันนี้นะครับจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยแก้ไม่ได้นะครับต้องทำที่เถียงกันวันนี้ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงถึงขนาดบอกว่าให้รัฐประหารยึดอำนาจเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ดีกว่าที่จะมาขอแก้รัฐธรรมนูญเพราะมันแก้ไม่ได้มันมีกระบวนการที่เขียนไว้จนทั้งว่าแก้การแก้เห็นถึงมีปัญหาก็แก้ไม่ได้วันนี้นะครับปัญหาใหญ่โตที่สุดของรัฐธรรมนูญคืออะไรคือเรื่องจริยธรรมคือเขียนกฎหมายจนไม่เพื่อให้มีการตรากฎหมายโดยไม่เป็นไปตามระบบการตรากฎหมายระบบการตรากฎหมายของประเทศไทยคืออะไร การตรากฎหมายนี่เป็นอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาในการตรากฎหมายแต่ในรัฐธรรมนูญนะครับไปเขียนถึงการตรากฎหมายเรื่องหนึ่งไว้โดยไม่เป็นไปตามระบบการตรากฎหมายนั่นก็คือ มาตรฐานจริยธรรมไปเขียนรัฐธรรมนูญว่าไงไหมครับให้ผู้นำขององค์กรอิสระและศาลประมาณ7องค์กรนะครับร่วมกันยกร่างมาตรฐานจริยธรรมขึ้นไม่ได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรสภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาไม่มีสิทธิพิจารณากฎหมายนี้นะครับ เมื่อ 6-7 คนยกร่างมาตรฐานจริยธรรมขึ้นแล้วก็ประกาศใช้เมื่อประกาศใช้แล้วมีผลบังคับต่อองค์กรฝ่ายนิติบัญญัติต่อองค์กรฝ่ายบริหารคือครม.และทุกองค์กรหมดเพราะคน7คนนะครับที่ทำกฎหมายโดยไม่ผ่านกระบวนการทำกฎหมายนะครับ และประกาศใช้เป็นกฎหมายเนี่ยแต่มีผลใช้บังคับยิ่งกว่ากฎหมายทั้งหลาย และก็แก้ไขไม่ได้ด้วยนะครับตอนนี้ใครจะไปแก้ไขได้และกฎหมายนี้ก็ไปเขียนขึ้น ยังไงครับ ที่วันนี้ที่มีปัญหามาตรฐานจริยธรรมที่เถียงกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยจะตั้งนายกเป็นคนนี้ได้ไหมไม่มีอะไรอะไรเป็นมาตรฐานจริยธรรมในหลักกฎหมายนะครับเขาไม่ให้ใช้คำว่าธรรมเนี่ยในการบัญญัติวิธีในการกฎหมายในภาษากฎหมายเพราะคำว่าธรรมเนี่ยเป็นคำที่ไม่มีความหมาย และเป็นคำที่หาคำจำกัดความไม่ได้ ในโลกนี้นะครับคำว่าธรรมเนี่ยเป็นคำที่หาคำแปลไม่ได้นะครับในกฎหมายไทยทุกฉบับเนี่ยมีใช้คำว่าธรรมเนี่ย3ที่เท่านั้นที่ที่หนึ่งก็คือคำว่าเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมซึ่งก็เข้าใจกันว่านี่เพื่อให้เรื่องมันจบลง เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมนี่เป็นคำที่หนึ่งนะครับที่ใช้ในกฎหมายไทยใช้โดยในกฎหมายวิธีพิจารณาความคำว่าธรรมคำที่สองก็คือบุตรบุญธรรมก็คือลูกที่ไปจดทะเบียนรับรองเป็นบุตรตามกฎหมายเรียกว่าบุตรบุญธรรมอันที่สามก็คือทายาทโดยธรรมคือผู้ที่เป็นทายาทโดยสายเลือดเรียกว่าทายาทโดยธรรมมันกฎหมายไทยทั้งหมดเนี่ยจึงมีคำว่าธรรมใช้อยู่3คำเท่านั้นคือเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมบุตรบุญธรรมและทายาทโดยธรรมซึ่งมีความหมายชัดเจน นอกจากนั้นแล้วเขาไม่ให้ใช้ในกฎหมาย ก็เพราะว่าคำว่าธรรมเนี่ยไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรและมาใช้คำว่าจริยธรรมจริยะนี่แปลว่าการประพฤติปฏิบัติและมาทำก็ถ้าจะแปลกว้างๆนะครับก็คือการประพฤติปฏิบัติที่เป็นธรรมแล้วอะไรล่ะครับการประพฤติปฏิบัติที่เป็นธรรมเนี่ยมันจึงมีการเถียงกันทั้งเมืองเวลานี้ทำอะไรมาก็เถียงกันทั้งเมือง มันถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างเอาจริงเอาจังมิฉะนั้นแก้ไขปัญหาบ้านเมืองไม่ได้หรอกครับใครมาเป็นรัฐบาลก็มีแต่จะฉิบหายล่ำไป
ครับก็คิดว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญ <coughs> เป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็คิดว่าในวาระอันใกล้เนี่ยปี2ปีเนี่ยเราจะสามารถจะมีรัฐธรรมนูญใหม่หรือว่ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มันดีกว่านี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าอนาคตมันจะเป็นไปได้ไหมครับ
คือที่เขาเขียนไว้เขาเขียนไม่ให้แก้นะครับ
เขียนไว้แค่
จะว่ามีเจตนาร้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะเมื่อเขียนไม่ให้แก้เนี่ยมันจะแก้ได้ต้องยึดอำนาจถูกไหมครับ แล้วถ้ายึดอำนาจใครมามีอำนาจล่ะครับก็ไอ้คณะร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะกลับมามีอำนาจใหม่ไปดูดิครับ50 ปีมาเนี่ย ทุกครั้งที่มีการยึดอำนาจก็มีคณะร่างรัฐธรรมนูญคณะเนี่ยมามีอำนาจร่างรัฐธรรมนูญและเสวยสุขอยู่10 ปี พอยึดอำนาจทีนึงพวกนี้จะมีอำนาจไป10 ปีเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญนี้นะครับคอยดูนะครับจะอยู่ได้กี่วัน นะครับเพราะมันเขียนให้แก้ไม่ได้เมื่อแก้ไม่ได้ปัญหาสะสมถึงจุดหนึ่งก็ต้องยึดอำนาจใช่ไหมครับเมื่อยึดอำนาจก็ต้องรัฐธรรมนูญกันใหม่และเป็นความซวยอะไรของประเทศไทยก็ไม่รู้นะครับ
อ้อ
แผ่นดินนี้ไม่มีคนดีหรือยังไง50 ปีมาเนี่ยก็มีคณะนี้แหละทำอยู่คณะเดียวแล้วทำแล้วก็ถูกฉีกมากี่ฉบับแล้ว ถ้าเป็นช่างตัดเสื้อนะครับตัดเสื้อมาแล้วใส่ไม่ได้ถูกฉีกมา10 ตัวแล้วเนี่ย ใครไปจ้างมาเป็นตัดเสื้ออีกมันตั้งนั้นต้องโง่บัดซบเต็มทีแล้วนะครับที่ผมพูดฝากไว้นะครับเผื่อว่าจะมีการยึดอำนาจสักวันหนึ่งนายทหารคนใดยึดอำนาจนะครับก็คุณดูเลยครับเสื้อที่ไปคุณไปจ้างช่างมาตัดมา10 ชุดแล้วเนี่ย ถูกฉีกทิ้งโยนทิ้งทั้ง10 ชุดแล้วทำให้ฉิบหายวายวอดเท่าไหร่แล้วและถ้าคุณยึดอำนาจคุณอย่าไปเอาคณะนี้มาร่างรัฐธรรมนูญอีก
คือตอนเนี้ยทางพรรคส้มเนี่ยเขาต้องการให้การมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยการที่จะให้มีนายกชั่วคราวขึ้นมาแล้วก็ดำเนินการเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนยุบสภาเนี่ย เรื่องนี้อาจารย์มีความเห็นว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าครับที่เขาจะทำสำเร็จ
มันเป็นเงื่อนไขที่มีเงื่อนงำนะครับ คือเรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญผมคิดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นความประสงค์ร่วมกันของคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
แต่ที่พรรคส้มเสนอเนี่ยให้แก้รัฐธรรมนูญเพื่อยุบสภา
ครับ อืม
วัตถุประสงค์คือการยุบสภาครับ โดยตั้งเงื่อนไขว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญจะให้เขาร่วมแก้รัฐธรรมนูญต้องยุบสภา
อืม อืม อืม
วัตถุประสงค์ก็คือการยุบสภาเพราะว่ามีเงื่อนงำอะไรครับ ถ้าแก้นูนก็แก้พูดไปดิครับไอ้เรื่องยุบสภาก็เป็นแยกเป็นสองเรื่องดิครับ
อืม
ไอ้เรื่องยุบสภาคุณก็ว่าคุณไปไอ้เรื่องแก้นูนก็ว่าไปนี่คุณมาผูกเป็นสองเรื่อง
อืม อืม
ก็หมายความว่าคุณจะร่วมแก้รัฐธรรมนูญในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองที่มีเสียงเป็นร้อยเสียงนะครับ
อืม
ก็ต่อเมื่อมีการยอมรับเงื่อนไขว่ายุบสภา
อืม
มันใครไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้คุณก็ไม่ร่วมแก้มันเป็นอย่างนั้นใช่หรือเปล่านี่พูดกันตรงไปตรงมา
อืม อืม อืม
เพราะอย่าคิดว่าคนไทยมันโง่นะครับมันมีคนที่รู้ทันกันอยู่
ใช่ ครับ
ว่าคุณไม่ได้
อืม
ยอมแก้รัฐธรรมนูญโดยสุจริต แต่คุณแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยคุณจะไม่แก้เว้นแต่จะยอมยุบสภาให้คุณ
อืม
นั้นวัตถุประสงค์คือการยุบสภาแล้วการยุบสภาทำไมต้องการอะไรนักหนาถ้าบ้านเมืองมันไม่มีปัญหาและรัฐบาลเขาเห็นว่าเขาคุมสถานการณ์ได้คุณไปให้เขายุบสภาเขาจะยุบเหรอเนี่ยเงื่อนไขข้อนี้ก็เหลวไหลแล้วครับ
อืม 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 อืม
นี่ผมก็มีไมตรีกับพรรคส้มนะครับแต่ผมเห็นบางทีเงื่อนไขบางอย่างเนี่ยมันไปเต็มไปด้วยอุบายมากเกินไป
อืม อืม
และคนไทยอย่าคิดว่าคนไทยโง่ทุกคนนะครับคนไทยที่ไม่โง่มีคนไทยที่รู้เท่าทันข้อเรียกร้องของคุณแบบนายไพศาลนี่ก็มีเยอะ
อืม อืมๆ อือฮึ ก็คือการยุบสภานี่มันเป็นเป้าหมายของเขาแต่การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายแต่ว่ามันเอามาผูกกัน
คือ
ไม่ควรจะ
คุณไม่แก้รัฐธรรมนูญแต่คุณจะยอมแก้โดยเงื่อนไขว่าคนที่จะให้คุณแก้เนี่ยต้องยอมยุบสภา
เออ
ซึ่งมันคนละเรื่องกัน
เออคนละเรื่อง
การยุบสภานี่เป็นอำนาจของรัฐบาล แล้วถ้า
เออ
คนที่ไม่ใช่รัฐบาลไปให้เขายุบสภาเขาจะรับเงื่อนไขคุณได้เหรอเพราะเงื่อนไขนี้มีเงื่อนงำที่มีเล่ห์กลนะครับอันนี้ไม่สวย
เออ
ไปทบทวนเงื่อนไขใหม่นะครับคนรู้ทันมี และคนไหนรู้ทันเขาก็หมั่นไส้พวกคุณน่ะ
ถ้าอย่างงั้น วิธีแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเลยยุบสภาอย่างเดียว
คือหนึ่งแก้รัฐธรรมนูญก็เห็นรัฐธรรมนูญมีปัญหาก็ร่วมกันแก้สิครับแค่นี้มันก็จบ
ร่วมกันแก้
ส่วนยุบสภาก็เป็นไปตามสถานการณ์การเมืองถ้ารัฐบาลเขาจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภามันมีเงื่อนไขมันมีหลักเกณฑ์อยู่ไม่ใช่นึกจะยุบดื้อๆก็ยุบได้ถ้าบ้านเมืองไปได้ด้วยดีไปยุบสภาก็บ้าแล้วสิครับก็ทำให้ยุบบ้านเมืองเสียหายถูกไหมครับหรือถ้าบ้านเมืองมันย่ำแย่ต้องยุบสภาแล้วคุณฝืนอยู่เนี่ยก็ถูกยึดอำนาจมันก็แย่อีก
อา อืม อืม อืม
เพราะ
ครับ
การไปตั้งเงื่อนไขให้ยุบสภาจึงจะแก้นู่นเนี่ยจึงเป็นเงื่อนไขที่เหลวไหลเป็นไปเงื่อนไขที่เป็นไปด้วยเล่ห์กลอุบายซึ่งไม่ควรทำ
อืม ครับก็เป็นที่สรุปว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญน่าจะแยกเป็นเรื่องต่างหากไม่ควรจะเอามารวมกับการยุบสภาซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะพิจารณาใหม่
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับผมคิดว่านี้มันเป็นฉันทามติของคนทั้งประเทศและที่อยากให้แก้แต่ไอ้พวกนักการเมืองมาเล่นเล่ห์อุบายกันนะจนแก้ไม่ได้เนี่ยนี่เป็นความผิดของพวกนักการเมืองพวกนี้นะครับ
ครับ อะฮะ
เวลานี้ใครเห็นว่ารัฐธรรมนูญไม่ต้องแก้นะครับทุกคนเห็นความฉิบหายหมดแม้กระทั่งการเลือกสวนี่นะครับเห็นไหมครับมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ปล้นประชาชนทั้งประเทศ
เออ
มีอย่างที่ไหนไปเขียนว่าสวเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย
ครับ
และปวงชนชาวไทยมีใครสักคนหนึ่งไหมที่มีอำนาจหรือมีสิทธิ์ในการเลือกสวไม่มีครับผมเนี่ยเป็นคนแรกที่ประกาศว่าผมไม่ยอมรับว่าสวตามรัฐธรรมนูญนี้เป็นตัวแทนของผมหรือเป็นตัวแทนของประชาชนเพราะผมไม่มีสิทธิ์เลือกเขา และคุณจะมายัดเยียดให้เป็นตัวแทนของผมได้ยังไงผมไม่ยอมรับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องแก้ใครอ้างว่าเป็นนักประชาธิปไตยนะครับถ้าคุณไม่เดือดร้อนเรื่องนี้คุณไม่แก้นี้คุณก็เป็นนักประชาธิปไตยจอมปลอมนะครับหลอกลวงมนุษย์
ใช่ๆอันนี้เป็น
แค่เหตุผลข้อนี้ข้อเดียวก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญนี้แล้วครับ
สำคัญ
และควรจะถือว่าเป็น
ครับ
ความเรียกร้องต้องการที่เป็นฉันทามติของประชาชนทั้งประเทศ นี่พรรคการเมืองเนี่ยเมื่อคุณได้เป็นพรรคการเมืองเป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ทำตามฉันทามติของประชาชนเนี่ยคุณก็เป็นนักการเมืองทรยศต่อประชาชนนะครับ
ฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือร่วมมือกันแก้รัฐธรรมนูญ ส่วนการยุบสภาก็ดูสถานการณ์อีกต่อไปว่าสมควรยุบก็ยุบไม่สมควรก็ต่อไป
มันควรจะเป็นสองเรื่องแยกจากกันถูกไหมครับ
ใช่ครับอืมๆอันนี้ชัดเจนครับ
ถ้าอย่างนี้มันก็เดินไม่ได้
ครับโอเคก็
ถ้านักการเมืองทุกพรรคร่วมกันตั้งฉันทามติว่าเราจะร่วมกันแก้รัฐธรรมนูญนะครับทำไมจะแก้ไม่ได้ไม่มีปัญหาเลยนี่มันขวางกันจนแก้ไม่ได้อะ
ครับ
ตั้งเงื่อนไขหลอกลวงต้มตุ๋นกันจนแก้ไม่ได้
ใช่ๆ ใช่
นั่นหมายความว่าอะไรเพื่อผลักให้สถานการณ์ไปสู่การฉีกรัฐธรรมนูญครับ ก็จะเข้าทางของไอ้นักร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
จริงด้วยมันเป็นสถานการณ์ที่โดนบีบบังคับให้แก้ไม่ได้จริงๆแล้วมันแก้ได้ขอให้ร่วมมือกันก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าอนาคตเขาพรรคการเมืองเขาจะมีฉันทานุมัติหรือฉันทามติเนี่ยในการที่จะมาแก้รัฐธรรมนูญกันให้จบไหม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร